ได้แล้ว มาเนี่ยมารอผมที่แป๊บเดียวเดี๋ยวผมเสร็จมาเสร็จแล้วเนี่ย
เก็บตังค์ดีละ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา
ตรงไหน
FC มาที่ตลาดท่าดินแดงนะผมมาเจอร้านทุเรียนร้านนี้เลยผม
เดินระวังระวัง
ชื่อร้านทุเรียนร้านคุณเบนซ์นะครับผม ทุเรียนคุณเบนซ์นะผมในแฟนเพจนะครับ
เราต้องมานั่งซ่อมพื้นให้เขาอีก ของครับพี่ของครับ มีเยอะแยะผมหาย
มี เยอะ
กูเหนื่อยแล้ว กูเหนื่อย
<laughs> เดี๋ยวพ่อค้าคัดให้
ลูกค้า VIP
เดี๋ยวพ่อค้าคัดให้ใจเย็นๆครับแม่
ทุกวันกินทุกวัน
ใช่กินทุกวัน
กินจนน้ำตาลขึ้นยังไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพ่อค้าแม่ค้าคัดให้
ของครับพี่ของครับ
อะไรยังไงล่ะ
มา
อร่อยมา
อันนั้นมันก้านยาวพี่
เอาเล็กๆหาเล็กๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาย
เล็กๆ แข็งๆหาคุณแม่
ไม่หากูไปแล้วนะ
จะไปวัดคืนแล้ว
อ๋อ
จะไปวัดพื้นแล้ว เอานี่ไปไหม
<laughs> ลูกค้า VIP ลูกค้าประจำนะครับคุณแม่แกมาอุดหนุน นี่ลูกค้าก็มาเลือกได้เลยนะครับมี
โอ้สวยพี่ดูสีเนื้อสิ
โอ้ยไม่เอานิ่มๆไม่เอา
จะเอาแข็งเลยเหรอ
เอาแห้งกว่านี้ล่ะ
เอ้ยแห้งกว่านี้เหรอ
เอาเล็กกว่านี้ด้วย
เล็กกว่านี้อีก
เอาทางนี้
นี่อะไรมาเนี่ย
นี่น่าร้านน่ะดี ตอนนี้ไม่มีเหรอตรงนี้น่ะ
ลูกไหนอ่ะ
มีแต่เนื้อ
หยิบลูกดำมาหน่อยดิ
เล็กๆนี้ป่ะ
ไม่มีแล้วเล็กๆเนี่ยมีเนี่ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหนี่เอาอะไรให้กูอ่ะ
ลาดำ
ลาดำ
ทาหน้าใช่ไหม
อร่อยลาดำ
ใช่ใช่ครับเหมือน
แล้วหน้า
อันนี้ไป
กูเชื่อมึงนะเชื่อกูเห็นหน้ากูก็เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว เดี๋ยวพึ่งใจเย็น
ระวังมีด
ใหญ่เอากิน
ใจง่ายเนาะให้เขาจับอ่ะ
จับไม่ได้ลูกค้า VIP สาแบกสังขารเดินมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะมาเนาะ โล8มาจ๋า
นี่ยังไม่ถึงแม่มาบอกว่าแต่กูก็ให้มันนะแล้วปิ้งให้เลย
โล 250 จ้า กับ 200 200ฝั่งนู้นพี่เลือกได้เลย
โลนี่ ผมเนี่ย ชีวิตผมนะไม่เคยทำไม่
กูส่งไปกูไม่คุ้มหรอก
เพราะว่า มันไม่คุ้มกัน
โอ้โห
ดูพี่แกปอกแบบไม่ต้องใส่ถุงมือเลยดูดิ
จะดูตรงนี้เองกูไม่มาแล้วนะ
หมูไม่มาแล้วนะอย่าเพิ่งสะดุดนะ ยังไม่หมดหน้าทุเรียน
พี่ก้านยาวโลเท่าไหร่พี่
มีตุ่มไม่หามครับ
ก้านยาว
ก้านยาว เอาไป400พี่ ขายอยู่450
กลมบล็อกเลยเนี่ย
จะคิดดีแล้วไหม
250
250ครับ
400 กว่า
ก้านยาว200เอ้ยหมอน250
เชื่อฝีมือพ่อค้าบอก
มาปีนี้มาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ให้ดูดิ
35
800
800พูดจริงเลยแหละ
800ได้800 แล้ว
800 แล้วเหรอ
อ๋อ
ได้800นี้เงินคน
สุดยอดเลย
เออ
80
มันให้600ไม่หรอ
ใช่ 80
600ก็60ดิ
อ๋อแต่ถ้า70ก็ได้700
อ๋อ อ๋อ
จะมีใครอยู่ถึง1,000 ปีไหมเนาะ
เนี่ยต้องอยู่ตั้ง100 ปี
รอด
มาจ๋ามาถือ
พี่เบนดึงออกให้หน่อย
เนี่ยไส้เหลือไว้ทำไม
ทุเรียนคุณเบนซ์ พิกัดตลาดท่าดินแดงนะทุกคน บอกมันๆเลยเนี่ย
เนี่ยไส้เนี่ยเยอะ
ลูกค้าเลือกสนุกสนานเลยนะครับ เลือกได้เลยชอบแบบไหนนะครับ
จริงไม่เชื่อ
ขอแค่ให้สั่ง
ยังสาวอยู่เลย
ขอให้
พี่สาวจ๋า
สั่งแม่ค้าพ่อค้าเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม
ปิดก้านยาว
ก้านยาวก้านยาวคิวนี้เห็นไหมสวยๆนี่
ไม่ได้พี่เอาใหม่ ไม่หามอยู่
อู้แต่ลูกมันสวยนะ
เอ็งก็ยาวเราเท่าไหร่วะ
กลมเลย
400
400
ใหญ่ๆไม่ได้
ได้ไหมเนี่ย
ยกมาให้หมดเลยยกมาให้หมดเลย
สั่งได้นะจ๊ะใครยังไม่ได้
ไม่ได้แง่แง่ละ
เอาได้อะไรกินคะ
ไม่ได้แง่แง่ละ
โอ้ยยังมีเวลากินนะเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่ได้ใช่ป่ะ
ผมไม่ได้เร่งมันเลยผมไม่ได้ธรรมชาติเลยผมไม่ได้เร่งมันลืม
อันนี้ไม่ได้
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ
ได้สวยเลยแหละ
เหลืองเลยแหละเนี่ย
พี่ได้ยังคะ พี่อ่ะได้ยัง
โห
โอ้ยสวยจังเลย
คู่นะ
การยาวพี่
เหลืองอ้อยเลยก้านยาวก้านยาว
โอ้ยก้านยาวสวยกว่านะ
ใช่ครับสีเหลือง
โล400
ราคาจะสูง
ขายพี่ขาย450พี่คนแรก400 2 โลครึ่ง ก็1,000เหรอวะลูกนึง ลูกนี้1,000
สวยมากเลยนะเนี่ย
ก้านยาว แต่มันจะลูกกลมๆเลยเนี่ย
ที่ถ่ายแบบบอกก้านยาวเนี่ยถ่าย
ใช่ ผมชอบตรงที่พ่อค้าปอกไม่ใส่ถุงมือนี่แหละ สุดยอดมากเลย
แล้วก็ตามที่เราครับแต่ เนื้อก้านยาวพี่
เนื้อออกเหลืองๆ250ครับ
กำลังสวยเลย
ไหนอ่ะเขาไปไหนแล้วอ่ะ
นี่พี่อยู่นี่
ตรงนี้เลยค่ะพี่
ก้านยาว
อันนี้เรากำลังกินหน้าแข็งแมว
อันไหนพี่ ก้านยาวครับ
ยาว100เท่าไหร่นะ
400ครับพี่แต่มันจะเป็นหามแล้ว
มันถามแล้ว
อ๋อ
นี่ได้ลูกเดียวแต่เดียวได้ลูกเดียว
ได้
นี่ธรรมชาติเลยนะไม่ได้เร่งเลยนะพี่
500จากพี่ลูกนี้
ป้าเมื่อกี้
จ้า อะไรนะคะ
เอาเหรอ
นี่ดูนี่
บอกไหมคะจะกี่คะ
ใช่ภูสวยดีแม่
บอง บองบน
บางคน
โอ้โหสะอาด
ได้ไหม
สวยมากเลยก้านยาวพี่
ใช่เหลืองอ้อยเลย
โชว์อยู่นั่นน่ะนะ
ใช่
เฮ้ยบอยมีเก้าอี้ป่ะให้มานั่งเป็นช่วยกูขายหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกลับพร้อมกันเดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวไปส่งบ้าง
ฉันคนโตอ่ะ50 กว่า
จริงเหรอ
250 ครับ
โล 250ครับ พี่แต่คุ้มนะดูเนื้อดิ2 โลครึ่งพี่เนื้อโลกว่านะ ได้
เป็นลูกอะไรเล็กมัน
และอันนี้ของระยองแล้วเนี่ยก้านยาว
อ๋อ
ตาสวยมากพี่
อ๋อครับใช่ใช่
นิ่มพี่ลูกนี้เชื่อผมลูกเล็กนี่ ไม่ชอบเหรอ เนื้อเหลืองมากเลยนะ
อ๋อ
เอาแบบไหนนะเอาหามเหรอ ลูกนี้เหรอ ลูกนี้ก็ได้นะ ชอบเวลา แต่ปอกมามันแห้งกว่าที่กินนะ ปอกมา เดี๋ยวมาให้ใหม่ได้เลย
ใช่
โล8 450ป้า ไม่ให้ด้วยเหรอไม่ให้อุ้มนะครับ
<laughs>
อุ้มนะครับอุ้มกลับบ้านเลยนะครับ
ลงครับ
ที่นี่ก็ได้แห้งดิ แต่ปอกมาแห้งกว่านี้ เวลาปอกมา แก่จัด
ของพี่500จ้ะพี่จ๋า
ชอบเวลามัน จะแข็งกว่านี้มันไม่มีแล้วมันเหลือแค่นี้เองอะแข็งไปหมดแล้ว
สแกน อันเดียวกันไหม
แต่ผมว่าสวยนะลูกเนี้ย เดี๋ยวให้ดูอีกลูกว่า เอาลูกนี้ก็ได้
เลือกลูกได้เลยนะครับ ทุกคน
ไม่ได้
เต้นเลย เธอเปิดเนี่ย
ไม่ได้450ผมได้กำไรตรงนั่นแหละ คิดไปเยอะอะไรอะคิดปกติไม่เคยคิดใครเกินเลย ลดหน่อยก็450เอามาอีกไป20มาเดี๋ยว110 บาท เดี๋ยวจะเดินกลับดีๆหรือว่าจะให้ แกอะไรงั้นแหละ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวอุ้มไป
ใช่ครับดิบดิบมันยังหามหามไปอยู่
2 โล 2พี่
แต่เนื้อสวยเลยนะครับเนี่ย
2 โล 2
ถ้าชอบ
นี่นะน้องปริญญาใช่ไหม
ได้บอก อร่อยมาก แต่เก่งนะอายุ
ใช่
แข็งแข็ง
แกงแข็งแรงนะคุณแม่
เหลือจะพอดีกินแล้วหนู หมดแล้วว่ะเหลือนิดเดียวเอง ผมอ่ะ31 31แล้ว เวลาก็ผ่านไปเร็วๆเนี่ยบอกดังๆสิแข็งยังอะไรนะ
แข็งยังหวานเลย
แข็งยังหวานเลย
เออ <laughs> แกมาซื้อทุกอาทิตย์แหละ
ไปครับผม
ทุกนัดแหละ ถ้าผมมานะแกจะ
อ๋อ
วันจันทร์เจอกันพรุ่งนี้ไม่ต้องมานะ
วันจันทร์ครับ
วันนี้กูไม่มาหรอกบ้านกูอยู่ตรงนี้เอง
เออ บ้านอยู่นี่
<laughs>
เออไปไหนวะคนสวยอะ
มาเต็มมื้อนี้
มายาจะหมดแล้วเนี่ย
ข้างในมันนิ่มนะ
ไปท่าไหนอะ
ก็เอาไปแล้วก็ มาปอกแล้วใส่เน่า
แข็ง
เน่ายังไงบ้าง เขาเอาไปทำอีท่าเขาเอาไปทำอีท่าไหนกันอะ
ก็เอาใส่กล่องไปนะ เมื่อนั้นหน่วย
ทำไมมันช้ามันส่งช้าหรือว่ายังไงอะ
เอาก็ถึงวันจันทร์
นกเอากระดาษมาที่ไหน
อะไร เมื่อนั้นการหน่วยนึงของยายก็กินบ่ได้
จ้าจ้า
แต่อย่างนี้เหรอคะ
จ้า
แกว่าสุกพอดีกินแหละ
ยายเอาไปหน่วยนึงผมเป็นสนายเลยกินบ่ได้เลยหน่วยเต็มตา
เฮ้ยหมดแล้วตอนนี้แพงด้วยเดี๋ยวไป เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ภูนึงก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกนึงก็ได้ป้าเดี๋ยวแถมให้วันนั้นก็แถมให้ไปนะ แถมให้สัก
ไม่เป็นไรขายไปเถอะลูก
2.5 คูณ 400 1,000ของพี่สาว 1,550 สแกนอยู่ไหนวะใบสแกน
แกนอยู่นู่นพี่
เอ้ยนกก็มีใบสแกนมาหน่อยเดี๋ยวไปกองอะไรตรงนั้น2ใบอะ
อันนี้ก้านยาว
ใบสแกนมาหน่อย
อันนี้ก้านยาวเหรอ
ก้านยาวพี่แต่มันเหลือแต่หามนะพี่ พรุ่งนี้กำลังสวยเลยก้านยาวเนี่ยดูดิ
เพราะว่ากรอบนอกนุ่มในเขาเอาไปหมดแล้วอ่ะเขาเอาไปทำขนม
สวยมากเลย
อันนี้โลเท่าไหร่
ขายอยู่400ครับ
ลูกค้าเต็มร้านเลยทุกคน ร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผมพิกัด ตลาดท่าดินแดงครับผมจะมาขายวัน จันทร์พฤหัสเสาร์นะครับผม3 วันนะครับ ที่นี่นะพิกัดนี้นะครับผม เปิดร้านตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับผมจนถึง2 ทุ่มหรือไม่ก็ทุเรียนหมดนะครับผม
อันนี้ไม่ได้ไม่มีแล้ว
ได้ไหมแม่ ได้ นี่เรียบร้อย
เข้าแล้วครับพี่ผมครับ
2 โล 7
ขอบคุณ
ใครจะบอก
มันไม่มีแล้วค่ะแม่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เอาก็ได้
อ่า
มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้วมันหมดแล้ว
ใช่ลูกค้ามัน
ลูกกรีดหลายลูกแล้วพี่เบน
หรอมันไม่มีแล้ว
มันสุกหมดเลยเนาะ
ใช่
หนูจับมาเลยลูกที่กรีดหนูจับขึ้นมา เนี่ยหนูทำแบบพี่ดิวะกี่แล้วเนี่ยมาวางข้างๆเนี่ยหนูเอาไว้ให้คนแล้วก็
ก็ได้ว่าด้วยลูกใจอยู่
อุ้ยแสดงว่ามันนานมากเลยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
ไหนก็ไม่ถึงวันจันทร์
เลือกเลยครับเลือกเลย
จริงเหรอ
วันจันทร์
อ๋อนี่จะ
เหมือนกับทุเรียนอ่อน
มันไม่อ่อนมันร้อน เนี่ยมันร้อนจัด
ก็ใส่ถุงไปถึงวันจันทร์
ลูกนี้ลูกเดียว ลูก
เป็น
พี่
ลูกแต่ว่าลูกนี้เยอะกว่าเพื่อนเขา
มันอบป้ามันอบ
ใส่กล่อง
เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาให้ลูกนึง
เดี๋ยว
มันเนื้อจะพอดีกิน
เท่าไหร่อ่ะ
แต่ลูกนี้สวย
ป้ากินแข็ง
แข็งกว่านี้ไม่มีแล้ว
550จ้ะ
น้องนี่คิดตังค์ยังเนี่ยคิดอะไร
2 โล 7 675
สองเท่าไหร่นะ775ครับ
แสดงว่าอันนี้คือพี่มานานแล้วใช่ไหม มาไวค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ใช่
อ๋อวันนี้มาไวนะครับก็เลยหมดเลยว่าเลย
วันนี้มาไว
เพิ่งจะ5 โมงแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเลย
เออ
ปกติมาถึงนี่4 โมง
คืออะไรคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมดูให้
ครับ
เลือกไว้ก่อน
เลือกไว้เฉยๆเล็งไว้ก่อนครับ ใช่จองไว้ก่อนเลย
ทุเรียนป้าเป็นไร
ลืมตัวเรียกลืมตัว
เดี๋ยวมาดูลูกนี้นะ
ยัง
พอกัน
นู่นอีกข้างล่างอีก
ไม่ ยัง
ยัง
ไม่
ไม่แต่ว่าอันนี้มันปูหลอก
ใช่
ไม่ใช่ภูหลอกไส้มัน
ใช่
นี่อยู่นี่
สีภู
ตรงนี้ก่อนนะนี่
นี่ขอ
มันใหญ่เลย แกสวย
เลือกเลยพูดสวยๆโลละ
ตอนนี้ไม่มีถูกเลย
250 บาทเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะผมหมอนทองระยอง
ถ้าถูกนะเต็มตลาดแล้วหนู
ร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผมพิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับทุกคน ขายแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย
พี่พูดเหมือนพี่ไลฟ์สดเลย
เปล่าคลิป
มีคนคุยด้วย
ครับ ถ้าไลฟ์สดเครื่องมันร้อนพี่ มันใช่ร้อนไวมากเลย ไลฟ์ไม่ได้เลย
ชำนาญ เนี่ยวัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัว
แบบนี้ดี
สร้างไม่รู้
กรอบนอกนุ่มในสั่งพ่อค้าได้เลยสั่งพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะครับบางทีของ
สร้างมาตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่เสร็จสักที
เนื้อมันอยู่ข้างในเปลือกนะบางที
เนี่ยกินเลย
เราไม่รู้แค่เคาะก็ไม่รู้นะครับผม
หนูว่าถือให้
แต่ต้องกรีดดู
มาพี่ดาวมา
นี่
ทุเรียนตอนนี้แพงจริงตลาดไทยยัง240
ไอ้อย่างนี้โลเท่าไหร่ไอ้นี่อะไร
230 แล้วอะ ก้านยาวป้า
โลเท่าไหร่
400 แต่มันจะ
400 แข็ง
ไอ้นี่นะ
มันจะแข็ง
มันจะกรอบอยู่
ใช่ มันจะกรอบอยู่ ครับ
พี่ นี่ลูกค้าผมนี่มาไม่ต้องอะไรมากเลยหยิบ้สวยเลย
โอ นี่สวย
นี่ ทุกนัดที่ผมมา2ลูกทุกนัด
แน่ ถ้าทัน
แกจะซื้อ2ลูก2ลูกทุกนัด
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
2โล 9 หยิบง่ายๆ